ต้องใช้ทั้งหมู่บ้านในการฟูมฟักเด็กหนึ่งคน เป็นสุภาษิตแอฟริกันที่สื่อให้เห็นว่าการที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาได้นั้นจำต้องอาศัยทั้งความสัมพันธ์ในครอบครัวและสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเด็ก CBN Thailand หรือมูลนิธิพันธกิจพระพรไทยเล็งเห็นถึงความสำคัญในการเสริมสร้างครอบครัวให้เข้มแข็งและส่งเสริมการพัฒนาชุมชนที่แต่ละครอบครัวอาศัยอยู่ เราจึงทำงานร่วมกับชุมชนผ่านคริสตจักรในท้องถิ่นที่สามารถประสานความร่วมมือเพื่อนำความช่วยเหลือสู่ครอบครัวและชุมชนได้อย่างต่อเนื่องผ่านการทำงานครอบคลุมสามด้านหลักๆเพื่อที่จะทำให้คุณเห็นภาพการทำงานของเราชัดขึ้นเราจะเล่าผ่านเด็กหนึ่งคน เริ่มแรกคือการทำงานผ่านตัวเด็กเอง เรามีสื่อการ์ตูนแอนิเมชัน Superbook เพื่อส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมให้แก่เด็กๆตามหลักการพระคัมภีร์ ไม่เพียงแต่เด็กเองเท่านั้นเราเล็งเห็นถึงความสำคัญในการเสริมสร้างครอบครัวให้เข้มแข็งผ่านโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตที่เด็กๆจะได้รับการพัฒนาทักษะต่างๆในชีวิตด้านการเรียนส่งเสริมโภชนาการสุขอนามัย ค้นพบศักยภาพของตนและครอบครัวเด็กที่จะได้รับการเสริมสร้างทักษะในการเลี้ยงดูบุตรรวมถึงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และส่งเสริมอาชีพให้มีรายได้เพียงพอกับการดำเนินชีวิตตลอดจนสื่อมีเดียที่เราผลิต ในปัจจุบันที่ครอบครัวมีความเปราะบางเราได้ผลิตสื่อเพื่อช่วยให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวแข็งแรงรวมถึงสื่อที่สร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองโดยความตั้งใจที่จะมีส่วนช่วยเหลือสังคมในวงกว้างมากขึ้นมูลนิธิจึงมีงานด้านให้คำปรึกษาและให้กำลังใจสายด่วน Helpline เพื่อรองรับผู้ที่ติดต่อเข้ามาที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการรับคำปรึกษาหรือต้องการผู้ฟังที่เข้าใจ หรือการให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที นอกจากนี้เรายังส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงชุมชนเพื่อเด็กจะเติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเราจึงมีงานด้านพัฒนาชุมชน ผ่านการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการด้านตรวจสุขภาพตามชุมชนต่างๆ โครงการน้ำสะอาดมูลนิธิจัดให้มีการขุดเจาะบาดาลในพื้นที่ขาดแคลนน้ำและจัดทำระบบกรองน้ำ โครงการส่งเสริมอาชีพครอบครัวที่ขาดแคลน โครงการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยเป็นรายกรณี และโครงการพิเศษในเทศกาลต่างๆ มูลนิธิพันธกิจพระพรไทยเริ่มดำเนินการในประเทศไทยตั้งแต่คริสตศักราช สองพันหนึ่ง เราพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนคริสตจักรท้องถิ่นให้มีเครื่องมือในการประกาศและสร้างสาวกทั่วประเทศไทย CBN Thailand ตระหนักถึงความสำคัญและเร่งด่วนนี้เพราะนี่คือทศวรรษแห่งการสร้างสาวก